สวัสดีครับกับพวกผมนะครับ antkung นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่เกม HIT นะครับ Heroes of Incredible Tales นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปปฏิบัติการภารกิจท้าทายอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือแท่นทรมานนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายกลางนะครับ ที่เขียนว่าแท่นทรมานนะครับ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ มันจะต้องมีเงื่อนไขเล็กน้อยครับเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขครับ ต้องเอาตัวนี้เข้าไปดูครับ นี่นะครับ ก็คือจะต้องผ่านด่านผจญภัยซีลานนะครับ สิบเจ็ดขีดห้า นะครับ ก็คือต้องผ่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ มีตัวเดียวครับที่ผ่านนะครับ ก็คือมี Kiki นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ Kiki ไปลุยกันนะครับ กดผิดอีก ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา เอาตัวนี้ กดท้าทายครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการไปสู้กับเยตินะครับ เขาเรียกอะไร ลิงน้ำแข็งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วมันจะได้ของมานะครับ สำหรับไปใช้นะครับ ตรงตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงครับ ไปใช้ที่นี่ครับ สนามฝึกฝนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะได้พวกบัตรพวกอะไรพวกนี้มานะครับ เอามาเพิ่ม status ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวล ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ มันจะต้องใช้พวกบัตรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีนะครับ drop จากเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะตีได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ การเข้าไปตีก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ก็คือง่ายและก็ยากนะครับ ก็นี่คือรางวัลนะครับ รางวัลที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สี่อย่างนะครับ ก็คือเป็นชิ้นส่วนนะครับ อันแรกนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเศษบัตรอัปเกรดทักษะเฉพาะนะครับ อันนี้จะเอาไปใช้กับอาวุธนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เอาไว้ปรับเปลี่ยน option ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัตรผ่านนะครับ อันนี้เป็นตั๋วฝึกฝนนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเรียนรู้ความสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงสนามฝึกฝนเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้นะครับจะใช้ ยี่สิบ อันนะครับ รวมได้ หนึ่ง อันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ นี่นะครับ บัตรเปลี่ยน option นะครับ ใช้ สิบ อันนะครับ เปลี่ยนได้ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใช้ สิบ อันเหมือนกันครับ แล้วก็บัตรของอ่าเศษตัวฝึกฝนก็ สิบ อันเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นแบบ hard นะครับ แบบ hard มันจะได้ สิบห้า ใบนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดว่าได้กี่ใบเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อืม เจ้าเยติเนี่ยนะครับ มันจะมีบาเรียอยู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้อง ทำลายบาเรียก่อน ไม่งั้นเราจะ ทำให้เลือดมันลดไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่สามท่านะครับ สามท่าของนี้ โอเค โอ้โห วันนี้ทำไมมันตายง่ายดายเหลือเกิน นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ กำลังจะอธิบายเลย มันตายเสร็จแล้วนะครับ โอเค อย่างงี้ คือท่าแรกเนี่ย มันจะทุ่ม ทุ่มก้อนหินใส่เรานะครับ อันนี้หลบ หลบง่ายหน่อยนะครับ ท่าที่สองจะเป็น เรียกคล้ายๆน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดโดนนี่อาจจะโดนแช่ โดนแช่แข็งได้นะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับ มันจะเป็นหมุนตัวเองนะครับ คล้ายๆสปรินต์นะครับ ซึ่งโดนนี่อันตรายมากนะครับ อาจจะทำให้ถึงตายได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดใช้ Kiki เนี่ย เราจะบิง ก็คือ หายตัวหลบแวบไปแวบมาได้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลย เออยัง ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็เนี่ยเราจะได้บัตรมานะครับ ตอนนี้ผมจะได้มาหลายใบอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ผสมดูนะครับ ไม่ใช่ดิ เรียกว่าหลอมดีกว่านะครับ นี่นะครับ ไปที่หีบนะครับ มันจะมีเศษอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้ได้สิบห้า โอเค ก็หลอมครับ รวมเศษครับ ป๊าบ เขาให้ แล้วก็อันนี้ได้สองใบนะครับ เมื่อกี้มันใช้สิบอันนะครับ นี่นะครับ สิบอันก็ได้สองใบนะครับ อันนี้สิบเจ็ดนะครับ มันยังหลอมไม่ได้ครับ เพราะมันต้องใช้ยี่สิบนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไปก่อนครับ อันนี้ใช้สิบอันเหมือนกันครับ ก็หลอมนะครับ ก็กดหลอมเลยครับ ได้สามอันนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีรองเท้าไปเล่นแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาที่สนามฝึกฝนได้นะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่สองใบพอดีนะครับ ก็อัพได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเลเวลยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยมันจะใช้แค่ใบเดียวนะครับ ถ้าเกิดสามสิบ ตอนนี้ตั้งแต่สามสิบเอ็ดมั้ง สามสิบหรือสามสิบเอ็ดผมไม่แน่ใจนะ สามสิบเอ็ดมั้งครับ ขึ้นมานะครับ ตอนนี้สามสิบสี่มันจะใช้สองใบนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมัน ช่วงสี่สิบมันจะใช้สามใบหรือเปล่านะ อืม แต่ตอนนี้ผมสามสิบกว่ามันใช้สองใบนะครับ แต่ช่วงที่เป็นยี่สิบเนี่ยมันจะใช้แค่ใบเดียวนะครับ ก็กดอัพครับ อันนี้เจ็ดสองนะครับ เป็นเจ็ดห้านะครับ ก็ขึ้นมา ประมาณสามร้อยนะครับ ก็ยังดีครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ดูนะครับอ๋อตอนนี้โจมตีผมไปที่ เก้าหมื่น แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ แปดหมื่น นิดๆนะ แปดหมื่น เกือบเกือบ เก้าหมื่น ตอนนี้ก็ขึ้นมา เก้าหมื่น แล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค วันนี้ก็มากันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ รวดเร็วเหลือเกินนะครับ กับแท่นทรมานนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเค มันสลับตัวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าจะไปปั้นตัวอื่นด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย